เราทุกคนน่าจะเคยดูหนัง หรืออ่านนิยายจีนมากันก็ไม่มากก็น้อย และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในนิยายจีนก็คือกำลังภายใน อย่างน้อย นิยายที่โด่งดังและถูกนำเอาไปทำเป็นภาพยนตร์หลายต่อหลายรอบ อย่างมังกรหยกทุกคนก็น่าจะคุ้นหูกันเป็นอย่างดี ผมเองบอมแบเกิลตั้งแต่สมัยเด็กๆนั้นก็ได้หมกมุ่นอยู่กับนิยายไทยและนิยายจีนมามากมาย โดยเฉพาะนิยายจีนกำลังภายในที่ผมมักจะชอบเป็นพิเศษ และจากการอ่านมามากมาย ก็ทำให้ผมพอจะเห็นภาพร่างคร่าวๆของยุคสมัยแห่งนิยายกำลังภายในที่ดำเนินมาหลากหลายสมัย ในครั้งนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังอย่างคร่าวๆ ว่าในแต่ละยุคนั้นเป็นของนักเขียนท่านใด และมีลักษณะการเขียนเป็นอย่างไร โดยเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่สมัยแรกสุดของนิยายกำลังภายในอันโด่งดัง ผู้ให้กำเนิดตัวละครอย่างก๋วยเจ๋งและเอี้ยก๋วย อาจารย์กิมย้งนั้นถือว่าเป็นผู้บุกเบิกยุทธจักรกำลังภายในที่เผยแพร่ออกไปทั่วโลกอย่างแท้จริง เราสามารถกล่าวได้ว่านักเขียนคนนี้ได้ทำให้ทั่วโลกนั้นได้รู้จักกับคำว่ากำลังภายใน ในยุคสมัยแรกเริ่มของกำลังภายในยุคนี้ได้รับอิทธิพลมาจากกิมย้งเป็นอย่างมาก โดยกิมย้งนั้นได้มีผลงานที่เผยแพร่ออกมาทั้งหมดด้วยกัน 15 เรื่อง แต่สำหรับเรื่องที่ทุกคนคุ้นหูก็น่าจะเป็นมังกรหยก แปดเทพอสูรมังกรฟ้า กระบี่เย้ยยุทธจักร และอุ้ยเสี่ยวป้อ การดำเนินเรื่องราวของยุคสมัยนี้จะเป็นการกล่าวถึงแรกเริ่มการฝึกวิชาของตัวเอก หรือจะเป็นการที่ตัวเอกมีวรยุทธ์ระดับทั่วๆไปถึงขั้นที่ไม่มีวรยุทธ์เลย ตัวเอกของเรื่องจะค่อยๆฝึกปรือฝีมือขึ้นมาทีละก้าวอย่างช้าๆ เป็นขั้นเป็นตอนการพัฒนา พบเจอยอดยุทธหรือยอดวิชามาฝึกปรือ เพราะฉะนั้นยุคนี้จึงเป็นยุคแห่งการดำเนินเรื่องราวตั้งแต่พระเอกของเรายังเป็นเด็กน้อย จนกระทั่งสำเร็จเป็นยอดยุทธผู้ยืนอยู่เหนือยุทธจักร ผมจึงมักเรียกยุคนี้ว่าต้นกำเนิดกำลังภายใน นิยายที่อาจารย์กิมย้งแต่งนั้น ก็จะมีจำพวกมังกรหยกภาคที่1เล่าเรื่องเกี่ยวกับเด็กน้อยคนซื่อก๋วยเจ๋งที่ถูกเลี้ยงดูมาในชนเผ่าคนเลี้ยงสัตว์ของมองโก ค่อยๆได้รับการสอนวิชากำลังภายในเล็กน้อยก่อนเข้าสู่ยุทธจักร เผชิญหน้ากับศัตรู กราบยอดยุทธเป็นอาจารย์ จนกระทั่งสามารถต่อสู้กับผู้กล้าแกร่งในยุทธจักรสมัยนั้นได้อย่างสูสี มังกรหยกภาคที่2เล่าเรื่องเกี่ยวกับเด็กน้อยผู้แสนเฉลียวฉลาดแสนซน นามเอี้ยก๋วย ผู้เป็นเด็กกำพร้าที่ได้ถูกก๋วยเจ๋งรับมาเลี้ยง และส่งไปฝึกวิชายังสำนักชวงจิง แต่ด้วยความที่เข้ากับใครไม่ค่อยได้ จึงได้หนีไปกราบอาจารย์หญิงที่สำนักสุสานโบราณ สองศิษย์อาจารย์ได้ออกผจญภัยในยุทธจักรสร้างชื่อเสียงเทียบขั้นยอดยุทธ ฝ่าฟันวิบากกรรมทางสังคม ความสุขและความเศร้า จนสามารถยืนอยู่เหนือยอดยุทธได้ในที่สุด ดาบมังกรหยกได้กล่าวถึงเด็กน้อยเตียบ่อกี้ ผู้ถูกฝ่ามือภูตเร้นลับ ระหกระเหินหาวิธีรักษาตัว จนกระทั่งตกเหวเจอยอดวิชาก้าวเอี้ยงกินเกง จึงสามารถมีกำลังภายในเทียบเท่ายอดยุทธได้ฝึกวิชาเคลื่อนย้ายจักรวาล ขึ้นเป็นประมุขพรรคด้วยความจำยอม เผชิญหน้าการหักเล่ชิงเหลี่ยม จนกระทั่งถอนตัวออกจากยุทธจักรในที่สุด แปดเทพอสูรมังกรฟ้าได้เล่าถึงตัวเอก3คนหนึ่งมากรักมากน้ำใจหนึ่งมีเกียรติยศทรนง อีกหนึ่งกังวลไร้เดียงสา สามคนนี้ได้โคจรมาพบกันและสาบานเป็นพี่น้อง และมีชะตากรรมที่ต้องเผชิญล้วนเป็นปัญหาใหญ่ระดับยุทธจักรระหว่างประเทศ กระบี่เย้ยยุทธจักรนั้นได้เล่าถึงตัวเอกนามเล้งฮูชง ผู้ได้ฝึกยอดวิชากระบี่ของสำนักจนเป็นที่อิจฉาตาร้อน อีกทั้งคบหาคนที่หลายคนเกลียดชัง จึงต้องเผชิญมรสุมแผนการจากทั้งเพื่อนและคนที่ตนเองเคารพ อุ้ยเสี่ยวป้อนั้นเป็นเสี่ยวเอ้อผู้คอยเสิร์ฟน้ำชาในโรงเตี๊ยม ที่ได้จับพลัดจับผลูไปช่วยเหลือองค์ฮ่องเต้องค์ปัจจุบันจนได้กลายเป็นผู้ช่วยคนสนิท โดยความที่ตนเองนั้นไม่ใช่คนที่ฝึกวรยุทธ์จึงต้องใช้สมองอันเจ้าเล่ห์เพทุบายเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่มีทั้งความรักและการเมือง ยุคที่2จะเป็นของอาจารย์โกเร็ง อาจารย์โกเร็งนั้นเป็นชายผู้นำความเปลี่ยนแปลงมายังยุทธจักรกำลังภายในด้วยวิสัยที่ชอบดื่มสุราเป็นชีวิตจิตใจจนคนที่รู้จักเขานั้นได้ตั้งฉายานามให้กับเขาว่าปีศาจสุรา ด้วยความชื่นชอบด้านสุราของเขานี่เองทำให้ตัวละครจอมยุทธในนิยายของเขามักจะเป็นคอสุราเสมอไม่ว่าจะไปนั่งยังโรงเตี๊ยมใดก็อดไม่ได้ที่จะสั่งสุรามานั่งชนแก้วกัน โกเร้งนั้นชอบอ่านนิยายเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนวนิยายตะวันตกแนวสืบสวนสอบสวนทำให้เขาได้ติดวิธีการดำเนินเรื่องลักษณะกระบวนการคิดของตัวเอกมาจากนิยายพวกนั้นนำมาผสมผสานกับกำลังภายในแบบจีนจนออกมาเป็นนิยายกำลังภายในที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเอง ตัวเอกของนิยายกำลังภายในยุคนี้เลยออกมาแตกต่างจากยุคของกิมย้งอย่างสิ้นเชิง เพราะตัวเอกส่วนใหญ่ของโกเร้งนั้นจะเป็นยอดยุทธที่รู้จักกันอยู่แล้วขึ้นชื่อลือนามของยุทธภพมาตั้งแต่ต้นเรื่อง แต่อาจจะมีการกล่าวถึงที่มาที่ไปของเคล็ดวิชาอยู่บ้างแต่ก็เล็กน้อยมากทำให้การเขียนงานของโกเร็กไม่ได้เน้นไปที่การต่อสู้หรือที่มาที่ไปของวิชาฝีมือว่าไปได้มาจากใครหรือตัวเอกไปเรียนมาได้อย่างไรแต่เรื่องราวจะเน้นไปที่สถานการณ์รอบๆตัวเอกคดีปริศนาที่อยู่ๆก็เกิดขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุหรืออยู่ดีๆตัวเอกก็ไปพัวพันกับบุญคุณความแค้นในยุทธจักรโดยไม่รู้ตัว ผมจึงมักจะเรียกยุคนี้ว่ายอดยุทธกำลังภายใน เพราะตัวเอกมักจะเก่งฉกาจอยู่เสมอไม่ค่อยจะมีคู่ต่อสู้สักเท่าไหร่นักเนื้อเรื่องจึงจะเน้นไปที่ความเฉลียวฉลาดของตัวเอกเป็นส่วนใหญ่ นิยายที่อาจารย์โกเล้งแต่งนั้นก็จะมีจำพวกชอริ้วเฮียง จอมโจรเด็ดบุปผา ฉายาที่ได้มาจากกลิ่นหอมประจำตัว และหน้าตาอันหล่อเหลา ชายที่ทั้งยุทธจักรยอมรับว่ามีวิชาตัวเบาเลิศพบจบแดนที่สุดในยุทธภพ ชอริ้วเฮียง มักจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนหรือคนรู้จักที่พัวพันกับคดีปริศนาในยุทธภพอยู่เสมอ ฤทธิ์มีดสั้น เคล็ดวิชาประจำตัวของลี้คิมฮวงคืออาวุธลับมีดสั้น ที่ได้รับการขนานนามว่ามีดบินของลี้น้อย กล่าวกันว่ามีดบินของลี้คิมฮวงไม่เคยพลาดเป้ามาก่อน ตัวของลี้คิมฮวงได้เดินทางกลับบ้าน แต่กลับต้องมาเจอกับคดีปริศนา จึงต้องพาตัวเองเข้าไปพัวพันและใช้สมองในการแก้ปัญหานั้นให้เสร็จสิ้น หงผงาดฟ้า จอมยุทธสี่คิ้ว เร็กเซียวหง ผู้ถูกขนานนามว่าเป็นนักสืบแห่งยุทธภพ มีหนวดอันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งเป็นที่มาของฉายา และวรยุทธดัชนีอันเป็นเอกอุที่ไม่เหมือนใคร เล็กเซียวหงนั้น เป็นคนจำพวกที่อยากรู้อยากเห็น เห็นอะไรผิดปกติเป็นไม่ได้ จำเป็นต้องเสนอหน้าไปเข้าร่วมแจมอยู่เสมอ จึงได้เข้าไปพัวพันกับคดีประหลาดที่อธิบายไม่ได้มากมาย ดาวตกผีเสื้อกระบี่ หรือนักเล่นเกม มักจะเรียกว่ากระบี่ผีเสื้อดาวตก ซึ่งเรื่องราวได้กล่าวถึงเม้งแชฮุน นักฆ่ามือพระกาฬ ซึ่งได้รับงานฆ่างานหนึ่ง แต่การตามล่าเป้าหมายก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาคิดเอาไว้ เซียวฮื้อยี เรื่องราวในยุทธภพล้วนหมุนวนไปด้วยการเข่นฆ่าล้างแค้น รวมถึงเรื่องราวของเด็กทั้งสอง เซียวฮื้อยีและฮวยบอกหวย ซึ่งเรื่องราวชีวิตได้ถูกลิขิตชะตากรรมเอาไว้ด้วยยอดฝีมือลือนาม ให้ต้องมาเข่นฆ่าทำลายกันด้วยความแค้นของคนรุ่นก่อน ยุคสุดท้ายยุคที่3อาจารย์หวงอี้ อาจารย์หวงอี้นั้น เป็นชายผู้เปลี่ยนให้นิยายกำลังภายในกลายเป็นประวัติศาสตร์ชาติจีน โดยความที่ตัวหวงอี้เองนั้น ได้ศึกษาทั้งประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ เลยทำให้เขานำวิทยาศาสตร์มาหลอมรวมกับนิยายกำลังภายใน จนเกิดเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งขึ้นมา และด้วยการที่นิยายกำลังภายในไปโลดแล่นอยู่ในประวัติศาสตร์ทำให้ตัวเอกในนิยายนั้นเสมือนกับมีตัวตนในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในอดีต จึงทำให้เป็นที่ติดอกติดใจของนักอ่านเป็นจำนวนมาก การทำให้นิยายของตนเองกลมกลืนไปกับประวัติศาสตร์นั้น ก็ทำให้นิยายส่วนใหญ่ของหวงอี้นั้น กลายเป็นนิยายที่มีความยาวเป็นอย่างมาก ซึ่งจุดประกายให้เกิดการเขียนนิยายเรื่องยาว อีกทั้งยังผสมปนเปกับยุคโซเชียล จึงมีนิยายเรื่องยาวออกมาตามหลังเป็นจำนวนมาก การดำเนินเรื่องของหวงอี้จะเป็นการกล่าวถึงยอดยุทธผู้อยู่ในจุดสูงสุด และตัวเอกทั้งหลายจะดำเนินเรื่องราวอยู่ตามความสัมพันธ์ของยอดยุทธเหล่านี้ อีกทั้งตัวเอกเนี่ยมักจะไม่ใช่คนที่จะเก่งกาจอะไรมากมาย ได้วิชามาแบบงงๆ อีกทั้งบางครั้งก็มักจะใช้ไม่เป็น ตัวเรื่องจะดำเนินไปในทางการหาสมบัติ หนีตายเอาชีวิตรอด ใช้ความเก่งกาจพัวพันกับสาวงามหลากหลาย และมีบทรักอันลึกซึ้งวาบหวิวรันจวนใจ ทำให้ผมจึงมักเรียกยุคนี้ว่า มหากาพย์กำลังภายใน เป็นการเหมาะสมสำหรับการที่ผสมกันระหว่างกำลังภายในและประวัติศาสตร์ นิยายที่อาจารย์หวงอี้แต่งนั้น ก็มีจำพวกเจาะเวลาหาจินซี นวนิยายวิทยาศาสตร์ผสมกับกำลังภายใน เล่าเรื่องราวของเซี่ยงเส้าหลง ที่เข้าไปช่วยงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการย้อนกาลเวลา แต่ด้วยความผิดพลาด ทำให้เขาไม่สามารถกลับมายังปัจจุบันได้ และติดอยู่ในยุคต้นราชวงศ์ฉิน ด้วยการร่ำเรียนวิชาจากยอดฝีมือ และความรู้ด้านการทหารสมัยใหม่ เขาจึงใช้มันในการเอาชีวิตรอดพ้นจากเพศภัยในยุคโกลาหลนี้ มังกรคู่สู้สิบทิศ เรื่องราวได้กล่าวถึงยุคแห่งการล่มสลายของราชวงศ์สุย ทำให้ขุนศึกทั่วประเทศตั้งตัวเป็นใหญ่ ตัวเอกทั้งคู่ โคจงและฉีจือหลิง ได้เคล็ดวิชาอมตะมาโดยบังเอิญ และด้วยการตั้งตัวจากอันธพาลลักเล็กขโมยน้อย สู่การข้องเกี่ยวกับหลี่ซื่อหมิน ปฐมฮ่องเต้แห่งราชวงศ์ถัง การต่อสู้สู่ความเป็นใหญ่ล้วนได้มาไม่เคยง่ายนัก เทพมารสถานภพ ในยุทธจักรได้มีการนัดประลองฝีมือกันระหว่างกระบี่คลุมวรุณล่างฟานหวิน กับปรมาจารย์มารผังปาน การนัดหมายของยอดฝีมือหนึ่งธรรมะหนึ่งอธรรม มันไม่ใช่การต่อสู้เพียงแค่1ต่อ1อีกต่อไป การต่อสู้ครั้งนี้ได้ก่อกวนฝุ่นควันแห่งความโกลาหลขึ้นทั่วทั้งยุทธภพ ในยุทธจักรได้เกิดเหตุการณ์จากการนัดหมายนี้มากมาย รวมถึงเหตุการณ์ของเด็กน้อยนามหานป๋อ ที่ไม่รู้อิโนอิเน่ใดๆทั้งสิ้น แต่กลับกลายเป็นยอดยุทธผู้ไม่รู้จักวรยุทธ์ในชั่วข้ามคืน อีกทั้งเกิดการไล่ล่า ความรัก แผนการ การสมรู้ร่วมคิด และยังมีราชสำนักราชวงศ์หมิงเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้เรื่องราวนั้นปั่นป่วนวุ่นวายยิ่งขึ้นไปอีก ยุคสมัยของนิยายกำลังภายในนั้น ก็มีอยู่ด้วยกัน3ยุคด้วยกันตามนักเขียน นั่นก็คือยุคแรกต้นกำเนิดกำลังภายใน ยุคสมัยของกิมย้ง ยุคที่2ยอดยุทธกำลังภายใน ยุคสมัยของโกเล้ง และยุคสุดท้ายยุคที่3มหากาพย์กำลังภายใน ยุคสมัยของหวงอี้ ซึ่งอาจารย์ทั้ง3ท่านนี้ก็ได้เขียนนิยายกันมานับ10เรื่อง และก็ได้ล่วงลับไปจากโลกนี้กันหมดแล้ว ทำให้นิยายกำลังภายในที่ผมได้ตามอ่านนั้น ก็ไม่ได้ปรากฏขึ้นมาอีกเลย ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในอนาคตอันใกล้นี้จะสามารถให้กำเนิดนักเขียนนิยายกำลังภายใน ที่จะให้กำเนิดยุคที่4แห่งกำลังภายในขึ้นมาได้ แล้วทุกคนล่ะครับ นักเขียนนิยายจีนกำลังภายในที่ชอบเนี่ยคือใคร และเรื่องที่ชอบนั้นคือเรื่องอะไร ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างดูนะครับ